การหาเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของนิสัย หลายครั้งที่เราเห็นคนเก่งแต่หาเงินไม่ได้เนี่ย มันเป็นเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจัดการกับนิสัยของตัวเองได้ ดังนั้นครับหากคุณอยากจะเป็นคนที่หาเงินเก่งราวกับใช้เวทมนต์แล้วก็ สิ่งที่คุณควรทำเป็นอย่างแรกคือการปรับนิสัยของตัวเองครับ และนิสัยนั้นจะสามารถสร้างความสามารถในการหาเงินให้คุณได้ในภายหลัง แล้วนิสัยที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง สมองไหลจะเล่าให้ฟัง ข้อ1ครับคือจงทิ้งนิสัยทุกอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าคบ ไม่ว่าจะเป็นการบ่น การสาปแช่งก้นด่า การนั่งด้วยท่าทางที่ไม่เรียบร้อย หรือว่าการเยาะเย้ยถากถางผู้อื่น หรือแม้แต่กระทั่งการสวมใส่เสื้อผ้าสกปรก ไปนัดสายผิดคำพูดหรือเปลี่ยนใจกระทันหัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าโอกาสและเงินตรามันจะมาพร้อมกับผู้คนครับ ทุกครั้งที่คุณจะได้เงินมา นั่นหมายความว่าต้องมีคนจ่ายเงินให้กับคุณ ทุกครั้งที่คุณจะทำเงินได้ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีผู้คนหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ ดังนั้นครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือต้องเลิกนิสัยที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากเข้าหาคุณ ทำตัวให้เป็นคนที่น่าเข้าหาครับ แล้วเงินตราและโอกาสจะเข้ามาหาคุณ ต่อไปข้อที่2ครับคืออย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ ร้องถามอ้อนวอนถามหาแล้วก็ขอร้องผู้อื่น คือจริงๆแล้วมีผู้คนมากมายนะครับที่ยินดีจะตอบคำถามแล้วก็ช่วยเหลือคุณเสมอ บางคนเนี่ยไม่กล้าถามคนที่เขาเนี่ยเก่งกว่าหรือผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว เพราะว่ากลัวว่าถามไปแล้วเขาจะไม่ตอบ ถามไปแล้วจะดูโง่ ถามไปแล้วเขาจะไม่ว่าง ซึ่งคุณรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะคนที่เขาเก่งและเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีนิสัยหนึ่งอย่างที่เหมือนกันครับ จากประสบการณ์ของผมนะ คือเขาชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วเขาชอบที่จะเห็นคนที่เขาช่วยเหลือเนี่ยเติบโต ดังนั้นครับ ถ้าคุณติดอะไรอ่ะ อย่างแรกโอเค แก้ปัญหาด้วยตัวเองในระดับหนึ่งก่อน แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้มันติดจริงๆอะครับ ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เพราะว่าบางทีปัญหาที่เราติดเป็นวันเป็นเดือนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไปถามผู้รู้เนี่ย แค่5นาทีเนี่ย มันปลดล็อกเราได้เลยนะ ฉะนั้นครับ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือสอบถามผู้อื่น ต่อไปข้อ3ครับคือ จงพร้อมที่จะเสียสละเล็กน้อยเพื่อเป้าหมายเล็กๆครับ หรือเสียสละมากหน่อยเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ อย่างเช่น ยอมอดนอนหน่อยเพื่ออ่านหนังสือ ยอมทำงานหนักหลายชั่วโมงหน่อยเพื่อเก็บเงิน ยอมที่จะแบ่งเวลาของตัวเองเนี่ยมาเรียนรู้ใหม่กับความรู้ใหม่ๆ skill ใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับของอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าข้าพเจ้ามีเวลา6ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ ข้าพเจ้าจะใช้เวลา4ชั่วโมงในการลับขวาน เพราะถ้าสมมุติว่าขวานคุณมันทื่อ ต่อให้คุณพยายามมากแค่ไหนทำงานหนักแค่ไหน มันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพครับหรือมันเหนื่อยฟรีมันไม่มีประโยชน์เท่านั้นเอง ส่วนตัวผมนะครับทุกปีนะแต่ผมเพิ่งจะเริ่มได้ประมาณ2ปีนี่เองคือผมจะหยุดทำทุกอย่างและผมจะใช้เวลา1เดือนครับคือกกตัวเลยงานอะไรที่เป็นงานรูทีนงานอะไรที่เป็นงานที่แบบเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ผมก็จะจ้างคนอื่นมาทำและผมจะใช้เวลา1เดือนนั้นครับไปเรียนรู้ทักษะใหม่ไปซื้อคอร์สเรียนทำทุกอย่างครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ใน1เดือนนั้นเต็มๆและคุณเชื่อไหมครับว่าการเสียเวลาแค่1เดือนนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ผมเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อีก11เดือนเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมขวานเรามันคมได้ไงครับตัดต้นไม้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขาด ต่อไปข้อ4ครับนั่นก็คือ จดบันทึกแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการลงทุนไอเดียที่เกิดขึ้นกระทันหันเช่นคุณอาบน้ำอยู่คุณขับรถอยู่มีไอเดียอะไรขึ้นมาเนี่ยรีบจดเลยครับเพราะว่าไอเดียเนี่ยมันมาง่ายมันไปเร็วฉะนั้นถ้ามีไอเดียรีบจดครับหรือจะเป็นนามบัตรชื่อเว็บไซต์รายการสินค้าที่คุณจำเป็นต้องซื้อ แล้วเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับจัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ่งนี้ครับมันจะกลายเป็นทรัพย์สินที่จะคอยช่วยคุณได้ในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคตเพราะว่าไอเดียที่เราจดในวันนี้ในอนาคตมันอาจจะเป็นไอเดียที่เราสามารถนำไปใช้สร้างประโยชน์ได้มหาศาลเลยนะครับแต่หลายครั้งครับ เราคิดไอเดียได้แต่เราไม่จดแต่พอถึงเวลาที่เราต้องใช้จริงๆเรามานั่งนึกว่าตอนนั้นเราคิดอะไรได้นะทำไมเราไม่จดนั้นลืมไปแล้วฉะนั้นครับจดและเรียบเรียงข้อมูลด้วยนะครับต่อไปข้อ5ครับจงมีเป้าหมายระยะยาวคือถ้าคุณจะขึ้นภูเขาเนี่ยคุณต้องเงยหน้ามองยอดเขานะอย่าหลงไหลไปกับอารมณ์ชั่ววูบครับ แต่จงหาคุณค่าที่คุณคู่ควรและพร้อมจะรักษามันไปตลอดชีวิตอย่างเช่นคุณมีเป้าหมายอะไรบ้างล่ะในชีวิตอะสมัยผมทำงานประจำเนี่ยผมมีเป้าหมายคืออยากจะทำธุรกิจอยากจะสร้างธุรกิจสิ่งที่ผมทำคือผมจะโฟกัสครับผมจะมองเป้าหมายไว้เป้าหมายฉันต้องทำอะไรบ้างฉันต้องอ่านหนังสือฉันต้องพบปะผู้คนฉันต้องเรียนทักษะใหม่ฉันต้องกลับมาต้องทำงานกลับมาต้องเขียนบทความกลับมาต้องทำในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายอย่าหลงไหลกับอารมณ์ชั่ววูบครับไปเที่ยวทุกวันศุกร์ไปดื่มทุกศุกร์สัปดาห์หรือการนั่งดูซีรีส์ทั้งวันโดยที่ ไม่ได้เกี่ยวกับเป้าหมายตัวเองคือถ้าหนังของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับหนังคุณดูได้นะแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวครับพยายามตัดทิ้งครับหรือในปีนี้เนี่ยผมต้องการทำล้านแรกให้ได้ในปีนี้เนี่ยผมก็โฟกัสนะครับเนี่ยผมกลับบ้านมาที่ต่างจังหวัดเลยเพื่อโฟกัสเป้าหมายจริงๆอะไรที่เป็นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายผมไม่ทำเลยนะครับ คุณจำเรื่องกระต่ายกับเต่าได้ไหมการที่เต่าเนี่ยวิ่งแข่งชนะกระต่ายได้ไม่ใช่เพราะว่าเต่าเก่งกว่ากระต่ายนะครับ แต่สิ่งเดียวที่เต่ามีคือโฟกัสเป้าหมายโฟกัสเส้นชัยแต่สิ่งที่กระต่ายพลาดคืออะไรครับหลงไหลกับอารมณ์ชั่ววูบนอนนิด กินน้ำหน่อยเดี๋ยวไปถึงก็ได้สุดท้ายเป็นไงครับ ก็ไม่ได้เป้าหมายมาสักที ต่อไปข้อ 6 ครับคืออย่าคิดว่าคุณต้องได้รับความรักความเมตตาจากทุกคนนะพูดง่ายๆก็คืออย่าพยายามเอาใจคนอื่นมากเกินไปอย่าผูกชีวิตตัวเองไว้กับผู้คนรอบข้างมากเกินไปถ้าคุณจะมีเพื่อนนะครับเพื่อนแท้มีแค่2คนก็มากพอแล้วครับไม่ต้องเอาใจทุกคนไม่ต้องพยายามให้ใครมารัก ที่สำคัญแรงสนับสนุนจากครอบครัวเราเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งนะดังนั้นครับจงเลิกคบกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายแต่ให้คบกับคนที่ดีกว่าคุณเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณมีความฝันแล้วคุณไปคุยกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยเขาจะเป็นนักดับฝันในคราบของคนหวังดีครับจะทำได้หรอมันจะไปรอดหรอเพ้อฝันหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกทั้งที่เขาไม่เคยไปยืนอยู่จุดนั้นครับแต่ถ้าคุณคบกับคนที่เก่งกว่าคุณเขาจะมีแต่เอาเลยลองเลยลุยเลยพี่เคยทำตรงนี้มาแล้วนะเดี๋ยวพี่แนะนำให้ถ้าทำตรงนี้จะเร็วกว่าถ้าทำอย่างนั้นจะสำเร็จกว่าการคบคนมันต่างกันเลยนะครับสิ่งที่คุณได้รับพลังที่คุณได้รับเนี่ยต่างกันเลยนะฉะนั้นครับเลือกคบคนให้ดีนะและไม่จำเป็นต้องไปเอาใจทุกคนไม่จำเป็นต้องไปเอาใจคนที่เขาคอยลดพลังเราทุกวัน ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อ7คืออย่าผัดวันประกันพรุ่งอย่าคิดว่าตัวเองมีเวลามากพอนะครับอย่าคิดว่าโอ๊ยค่อยเรียนรู้ก็ได้เช่นเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนโอ้ค่อยเรียนรู้ก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเมื่อถึงวันนั้นนะครับการลงทุนของคุณอาจจะสายไปแล้วก็ได้นะ คืออย่างเช่นเรื่องของความรู้ทางการเงินเนี่ยโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ก็ได้แต่สุดท้ายเป็นไงครับก็อยู่แบบคนไม่รู้จนมีปัญหาทางการเงินจนไปติดหนี้ติดสินแล้วก็เจอปัญหาหนักสุดท้ายการที่คุณจะมาเริ่มเรียนความรู้ทางการเงินเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่มันสายไปแล้วมันสายไปแล้วคือแทนที่คุณจะใช้ความรู้ทางการเงินในการต่อยอดให้ตัวเองพัฒนาแต่คุณต้องมาใช้ในการแก้ปัญหานึกออกไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องจำเอาไว้เลยก็คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นได้โดยอัตโนมัตินะครับมีแค่อายุครับ คนที่อายุยังน้อยนะยิ่งคุณลงทุนเร็วยิ่งมีความรู้ทางการเงินเร็วยิ่งมีความรู้กับทักษะต่างๆที่จำเป็นเร็วขึ้นสัก1ปีอ่ะ คุณก็ยิ่งรวยเร็วขึ้นอีก1ปีแล้ว นะครับดังนั้นอย่ารออย่าผลัดวันประกันพรุ่งมีอะไรต้องเรียนรู้ให้ทำให้รีบเรียนรู้ให้เร็วที่สุด และสุดท้ายนี่ครับถ้าคุณสามารถทำได้ทั้ง7ข้อนี้ตอนนี้คุณอาจจะไม่ต้องเป็นคนเก่งก็ได้คุณอาจจะเป็นคนที่ยังหาเงินไม่เก่งก็ได้แต่ถ้าคุณปรับนิสัยได้ครับเดี๋ยวนิสัยจะสร้างความสามารถในการหาเงินให้คุณได้ในภายหลังเอง แล้วถ้าคุณชอบสาระความรู้แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลกันด้วยทุกๆช่องทางนะครับตั้งแต่ YouTube Facebook Instagram และ Blockdit ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการตลาดการเงินแล้วก็แรงบันดาลใจที่ผมเนี่ยจะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7:30 น.ถ้าคุณชอบคลิปนี้และคิดว่ามันไม่ยากที่จะเอาไปปรับใช้กับนิสัยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ